สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับ หากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID 6699 by นะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ก่อนจะเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็มาดูที่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2564 กันก่อนนะครับ สำหรับคู่เอกในรายการวันนี้นะครับก็จะเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทสนามมวยช่อง 7 สีนะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับพบกับเจ้าศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก 139 ปอนด์นะครับมาดูที่รองคู่เอกในรายการของวันนี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับพบกับชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนัก 127 ปอนด์นะครับ สำหรับคู่ที่2นะครับก็ จะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเมืองลบสอสลาชีพนะครับพบกับประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่คู่เปิดหัวในรายการของวันนี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับพบกับ ซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์นะครับ ก็มาเริ่มการวิเคราะห์วิจารณ์ของมวยคู่ที่1นะครับมวยคู่เปิดหัวในรายการนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับพบกับซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดสงขลานะครับซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับมีลูกขวางหน้าดันแทงกันเสียบปล้ำรัดมัดตีบูดุดันร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับก็ มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้า เดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับก็เคยชนะคะแนนมังกรหยก TN มวยไทยนะครับเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2563 นะครับที่วิกหมอชิดนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าปราบพิภพเอราวัณนะครับเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2563 นะครับที่วิกหมอชิดนะครับ แล้วล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าฉลามเสือนายกเอท่าซาลานะครับเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 นะครับที่วิกหมอชิดนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 รอบ 8 คนสุดท้ายนะครับ ส่วนเจ้าซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับเป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ เป็นนักมวยมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับซ้อมที่ค่ายนายเคนะครับบูมเด็กเซียนเป็นมวยขวานะครับเป็นมวย ประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับก็เข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมาตีร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูดูดันเช่นเดียวกันนะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ ก็ เคยชนะคะแนนสิงหาเล็กสอโชคมีชัยนะครับเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2563 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าราชเดช GN มวยไทยยิมนะครับเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วล่าสุดนี่ก็มาแพ้น็อกยก 4 โพสีสิทธิ์แก้วประพลนะครับเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะวุฒิเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่ร่างกายจะดูแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับบูดุดันนะครับเหลี่ยมมวยเชิงมวยจะดูดีกว่านะครับจะชนะ เดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับ ก็มาต่อคู่ที่2นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเมืองลบสอสละชีพนะครับพบกับประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก119 ปอนด์นะครับก็มาดูที่ฝ่ายแดงนะครับเมืองลบสอสละชีพนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดหนองคายนะครับซ้อมที่ค่ายสอสละชีพจังหวัดลพบุรีนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับชอบเปิดเกมบูดุดันปล้ำรัดมัดตีนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้า เมืองลบสอสละชีพนะครับก็เคยแพ้คะแนนให้กับเจ้าเมืองสยามครูต้อมบัวขาวมานะครับเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2563 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรซีต้ากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตนะครับเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแล้วล่าสุดนี้ก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้ายอดพรัญชัยนะครับเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่วนเจ้าประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวัดครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับล็อกรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันมีหมัดมีศอกเสริมนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับก็เคยแพ้คะแนนให้กับเจ้าวัชรพล PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2563 ครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าบุญชนะนายกเอท่าสาลานะครับเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนรุ่งเพชรเพชรเจริญนะครับเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะวุฒิเสียดสีไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเสือใหญ่สอเดชะพันธ์นะครับพบกับชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก 127 ปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าเสือใหญ่สอเดชะพันธ์นะครับก็เป็นมวยทรงบูนะครับบูดุดันนะครับขยันออกอาวุธเดินหน้าท้าชนปล้ำรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับก็มีเข่าลอยให้เห็นอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าเสือใหญ่สอเดชะพันธ์นะครับก็ เคยชนะคะแนนเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2563 นะครับที่หาดใหญ่นะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าตวงทรัพย์สสละชีพนะครับเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2563 ครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็มาชนะนอกยก 2 โดมพรัญชัยนะครับเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 นะครับที่วิกหมอชิดนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้ากาก้ายูฟ่า SCR แปะเมนบุรีครับเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่วนเจ้าชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็เป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ เป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นแชมป์มวยไทยรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท รุ่น 122 ปอนด์นะครับเวทีมวยช่อง7สีนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวดครบเครื่องนะครับขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับวงในมีปล้ำรัดมัดตีเด้งตีเด้งแทงเด้งเสียบนะครับมีหมัดมีศอกเสริมนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงเก๋าเกมนะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าชัดชัยนะครับก็ เคยชนะคะแนนฉมวกเพชรลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับที่วิกหมอชิดนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรศักดิ์ชัยบำรุงสิทธิ์นะครับเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 นะครับที่ธนากรสเตเดียมนะครับ แล้วล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนมรกตกรุ่งธนเกียรตินะครับ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่ ขยันออกอาวุธปล้ำรัดมัดตีนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับก็ จะมีเข่าลอยให้เห็นอยู่เป็นประจำนะครับเป็นทีเด็ดของเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับจะชนะชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 4 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นรายการชิงแชมป์ว่างรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทสนามมวยช่อง7สีนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับพบกับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก 139 ปอนด์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินนะครับเป็นมวยขวานะครับ เป็นมวยสูงยาวขาแหลมแทงเจ็บนะครับเตะขวาต่อยขวาการออกอาวุธก็หนักแรงทุกลูกล็อกรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นเดินตื้อดีนะครับจะได้เปรียบที่เวทน้ำหนักนะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้า ตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับก็เคยชนะคะแนนโลโบภูเก็ตไฟท์คลับนะครับเป็นนักมวยมาจากบราซิลนะครับเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2563 นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2563 นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาแพ้น็อกยก 3 นะครับ1ล้านเล็กกิจเมืองนนท์นะครับเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2563 นะครับที่จังหวัดสงขลานะครับ ก็มาต่อที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดสตูลนะครับก็เป็นมวยใต้มาทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับดักเตะดักถีบดักแทงนะครับวงในมีขวางหน้าดันแทงวงในมีปล้ำรัดมัดตี มีหมัดมีศอกเสริมนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับเชิงดีนะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับก็เคยแพ้คะแนนเจ้าทักษิณเล็กสิทธิ์อโนไทยนะครับเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2563 นะครับแล้วก็มาชนะคะแนนนักรบแฟร์เทคนะครับเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 นะครับที่วิกหมอชิดนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าธนนชัยแฟร์เทคนะครับเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 นะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่ หลักเหลี่ยมเชิงชกจะดูดีกว่านะครับถึงแม้จะเสียเปรียบที่เวทน้ำหนักนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้า ศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับจะชนะตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับ ก็มาสรุปคู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับคู่ที่ 1 นะครับเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับจะแพ้ซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับคู่ที่2นะครับเมืองลบสอสละชีพนะครับจะแพ้ประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับ คู่ที่ 3 เจ้าเสือใหญ่สอเดชะพันธ์นะครับจะชนะชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับคู่ที่ 4 จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับจะแพ้ ศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพระลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID 6699BY นะครับแล้วก็ 0983069212 นะครับหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สี ขอบคุณครับ